สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า พี่โยก็ยังอยู่หนองคายบ้านน้องสาวเชื่อมอยู่นะจ๊ะนี่ อันนี้พี่โยก็อยู่กับ ไอ้บ้านกระทุ่งนานะจ๊ะ พอดี พี่โยก็ น้องหมวยนะจ๊ะจะมาพากัน ตัดตูดหอยนะจ๊ะที่ว่าพากันไปเก็บหอยเมื่อวานนี้ที่นี่ พอดีน้องว่าจะแกงหอยนะจ๊ะก็เลยจะมาช่วยน้องตัดตูดหอยกันจ้ะเดี๋ยวไปดูนะจ๊ะว่า หอยที่ว่าเก็บมาได้เมื่อวานเนี่ยได้หลายไหมแล้วก็ ตัดแล้วจะได้เยอะไหมนะจ๊ะจ้าเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นี่จ้ะหอยที่ว่าได้มาว่านี่จ้ะได้หลายอยู่เลยจ้ะนี่ยังล่างไม่หมดนะจ๊ะ น้องหมวยกำลังล่างอยู่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวพี่โยก็จะมานั่งตัด ตูดกันกับน้องหมวยสองคนก่อนนะจ๊ะพอดี ไอ้น้องสาวเฉิมกับบ่าวผู้ดำไปทำธุระอยู่นะจ๊ะก็เลยให้พี่โยกับน้องหมวยช่วยตัดตูดหอยรอก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะมาตัดตูดหอยกับพี่โยกันนะจ๊ะนี่ มาจ้ะมาตัดตูดหอยกันนะจ๊ะนี่ เมื่อวานนี่เก็บมาก็สนุกสนุกนะจ๊ะหอย ปลาได้แต่ปลาก็น้องก็ขายหมดไปแล้วนะจ๊ะนี่ ขายหมดไปแต่เมื่อวานตอนเย็นแหละจ้ะตอนที่ว่า ไป จับเสร็จก็เอาไปขายเลยนะจ๊ะ แป๊บนึงนะจ๊ะขออนุญาตขยับกล้อง อันนี้น้องสาวก็เลยว่าจะอ่อมหอยนะจ๊ะเลย มาช่วยกันตัดตูดหอยก่อนนะจ๊ะ แถวบ้านพี่โยเรียกตัดตูดหอยแหละจ้ะแต่ว่าก็ น้องคายเรียกว่า ต่อยตูดหอยหรืออะไรนี่เลยนะจ๊ะ หอยแบบตัวอ้วนดีนะจ๊ะ เสียงสาวหมวยกับล่างหอยอยู่ข้างในนู่น <laughs> ล่างหอยอยู่ข้างในนู่นจ้ะ พี่โยก็ ลางานอาทิตย์หนึ่งเออ มันเป็นรวมวันหยุดด้วยนะจ๊ะถึงอาทิตย์หนึ่งนี่คือแบบว่า เอฟซีบาททำไมพี่โยมาอยู่หนองคายนานจะเนาะวะกระเทินมาแล้วนะจ๊ะก็อยู่หลายๆวันไปเลยนะจ๊ะ ก็ กลับโคราชอีกทีก็น่าจะเป็นวันที่ เจ็ดนะจ๊ะ วันที่เจ็ดตอนเช้านะจ๊ะ ถ้าสมัยแต่ก่อนนี่ใช้กรรไกรขนีบหมากนี่นี่ตูดได้เลยนะจ๊ะนี่แต่เดี๋ยวนี้กรรไกร ขนีบหมากหายากนะจ๊ะ หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยจ้ะนี่นะ ตาสะอ่อนจ้ะ แถวบ้านพี่โยก็หากินยากนะจ๊ะหอยจูบนี่ ได้มาบ้านนี่ก็เกือบน่าจะสามสิบสี่สิบโลจ้ะหอยเนี่ย พี่โยอาจจะไม่ชำนาญเท่าไรด้วยจ้ะนี่ <laughs> แต่เคยซับอยู่จ้ะ แต่เดี๋ยว สาวหมวยมาจ้ะมืออาชีพนะนะ แล้วนี่ก็แช่ไว้ให้มันคายทีแล้วได้จากคืนหนึ่งนี่ นี่มันก็จะคายดินคาย อะไรออกมานะจ๊ะถ้าแช่น้ำเอาไว้ เสียงสาวหมูยังหลังไอ้หอยจูบยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะอยู่ข้างในนู้น มันหลายนะจ๊ะก็แบ่งล่างได้แล้วก็เอาแบ่งมาซับได้จ้ะ เอฟซีกับบนคิดถึงแมรี่ถึงน้องแก้มหลายคนอยู่จากพี่โยคิดถึงเหมือนกันแต่จะมา มาลา เพิ่นได้ยุดเราลาพักผ่อนก็เลยมาแบบว่าพักผ่อนเต็มที่แล้วจะเพื่อที่จะได้ กลับไปก็จะได้ไปทำงานเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาเด้อจ้ามาเชิญซับหอยถึงซับซับตูดหอยด้วยจ้ะ ซับตูดหอยจูบ เดี๋ยวน้องจะอ่อมหอยตอนเย็นนะจ๊ะ วันนี้จะได้ชิมฝีมืออ่อมหอยของน้องเลยนะจ๊ะก็ของหรือหรือว่าจะเป็นของแม่นะจ๊ะเดี๋ยวคอยดู แล้วพี่โยจะดูวิธีการอ่อมหอยของแม่นั่นจะว่าจะเหมือนกับโคราชไหมนะจ๊ะ วิธีการอ่อมจะเหมือนกันไหมได้จ้ะ เอ่อบ้านพี่โยก็เรียกเป็นแกงเลยนะจ๊ะแกงหอยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแกงหอยจู พี่โยก็จับไม่ถูกเลยมันหลายพูดนะจ๊ะ ยังไม่หลุดยิบตัวไหนก่อนนะจ๊ะ งั้นกระเด็นไก่นะนี่ ของอร่อยนะจ๊ะนี่ต้องกว่าจะได้กินก็เชื่องจะ ยากหน่อยนะจ๊ะ เสียงพ่อก็แม่มาเลยนะจ๊ะ แล้วแม่ก็จะมาช่วยซับนะจ๊ะ แล้วก็ซับ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
สิมวนตัวบ่มีสิทธิ์เคียงเสียงบ่ม่วนดี
โอ้นี่จ้ะ นี่ก็ เตรียมเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะนี่โอ้กะละมังใหญ่เลยนะจ๊ะนี่
มันได้ปอมิวสิก
สองคนกับสาวหมวยนะจ๊ะนี่นะ จากเต็มกะละมังนี่นะจ๊ะนี่โอ้ดูดู พากันสู่จ้ะนี่ก็เหลืออีกนิดหน่อยนะจ๊ะนี่อยู่กับสาวหมวยนู่นนะจ๊ะ โอ้นี่จ้ะ เหลือแค่นั้นเลยจ้ะเดี๋ยวก็จะช่วยกันให้เสร็จนะจ๊ะ เอาละจ้ะอันนี้ก็พี่โยก็ช่วยน้องซับน้องพี่โยกับน้องหมวยก็ช่วยกัน ซับหอยตูดหอยนะจ๊ะให้ น้องสาวเชื่อมเสร็จแล้วนะจ๊ะก็ช่วยๆกันหลายๆคนเลยจ้ะแม่ให้มาช่วยด้วยนะจ๊ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลย น้องกำลังจะ แกงไปไปขายเนาะจ๊ะพี่โยก็เลยออกมานั่ง เล่นข้างนอกนะจ๊ะ ก็ช่วยน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ช่วยกันทำหลายๆคนเนี่ยนะจ๊ะไม่ใช่เฉพาะพี่โยคนเดียวนะจ๊ะ แม่ด้าน้องด้าแล้วก็ น้องมวยด้านะจ๊ะมาช่วยกันเสร็จเรียบร้อยหมด ให้น้องแกงไปนะจ๊ะพี่โยก็เลยออกมานั่งเล่นกับปีข้างนอกนี่นะจ๊ะริมสระนี่นะจ๊ะ <laughs> นั่งพักผ่อนได้นะจ๊ะนี่ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า